อาการแย่กว่าเดิมหนักไปอีกครับ จนถึงขั้นแบบจะเดินไม่ได้ เพราะว่าขาไม่มีแรงครับ
เตือนไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรอย่ารักษาด้วยตนเอง คนไข้มาเตือนครับวันนี้ครับสวัสดีครับวันนี้ครับมาเจอหมอซันครับวันนี้หมอซันได้มีโอกาสรักษาคนไข้คนหนึ่งครับชื่ออ่าเรียกว่าพี่หนึ่งแล้วกัน
ครับ
พี่หนึ่งมีปัญหาเรื่องการปวดหลังแล้วครับปวดคอปวดลุกไปได้อ่ะพี่หนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยพี่หนึ่งไปทำอะไรมายังไงบ้างครับ
<chuckles>
เข้าประเด็นเลย ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม ผมชื่อหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมมีปัญหา เอ่อ เกี่ยวกับหลังปวด แล้วก็ขาไม่มีแรง รวมไปถึงแขนมือชา เอ่อ ผมก็ เอ่อ คิดดูจากยูทูบมีการสอน อย่างเช่น เอ่อ ท่าสลักเพชรจม ผมก็ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ผมก็เลยลองทำดู
อืม
โดยที่ไม่ได้ เอ่อ มีอะไร เอ่อ เป็น เป็นข้อมูลเบื้องต้นจะ จะทำหรือไม่ทำเลย ลองทำดูพอเสร็จแล้ว อาการแย่กว่าเดิมหนักไปอีกครับ จนถึงขั้นแบบจะเดินไม่ได้ เพราะว่าขาไม่มีแรงครับ ผมก็เลยจะมาเตือนวันนี้ว่าถ้าหากเป็นอะไร <chuckles> อย่าคิดรักษาด้วยตัวเองนะครับ โปรดปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่นคุณหมอซันเป็นต้นครับ <chuckles>
ขอบคุณครับ อ่าครับอ่าอ่าคืองี้วันนี้ที่หมอจะจะมาเตือนคือหมอจะบอกทุกคนครับว่าคุณจะปวดหรือคุณจะป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่คุณอย่าคิดเองเออเองอย่าดูตามอะไรก็แล้วแต่เพราะถ้าสมมติคุณยังไม่วินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคอะไรอย่างพี่หนึ่งเนี่ยเขาสงสัยว่าเขาน่าจะเป็นปวดสลักเพชรแล้วเขาก็เลยไปทำท่าปวดสลักเพชรกายภาพหลังจากนั้นอาการที่เขาเป็นคือเขาเป็นมากกว่าเดิมคือเดินไม่ได้เลย
ครับ
คือคือคือมาเนี่ยมาเนี่ยเดิน
อ่อนแรง
อ่อนแรงขาแล้วก็
มือชา
มือชาแขนคือเป็นเยอะมากคือตอนแรกแค่ปวดหลังตอนแรกแค่ปวดหลังนะครับปวดหลังแค่ปวดหลังแล้วก็มีร้าวๆใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ยคือพูดตรงๆว่าตอนนี้หมอยังไม่รู้เลยเขาเป็นโรคอะไรเพราะว่าคือเป็นเยอะมากตอนนี้คือมีมือชามีเกร็งเกร็งเกร็งที่มือใช่ไหมครับแล้วก็ปุ๊แล้วก็แบบสำคัญคือขามันเดินไม่ได้
ใช่ครับ ขาไม่มีแรง
หลังจากที่ทำกายภาพอืมนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้หมอให้พี่หนึ่งมาเตือนเลยว่าเอ่อคือคุณจะเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่คุณต้อง
ข้อต่อ
make sure ก่อนว่าคุณเป็นอะไรกันแน่แล้วการที่คุณจะไปทำตามคลิปต่างๆเลยก็แล้วแต่หมอซันไม่ว่านะหมอไม่ว่าแต่ว่าขอให้คุณ make sure ก่อนว่าคุณเป็นโรคอะไรแล้วคุณรักษาจะได้รักษาได้อย่างถูกต้องได้ถูกต้องถูกวิธีจะได้รู้ว่ายังไงต่อไปซึ่งวันนี้โหคุยกับพี่หนึ่งประมาณเป็นชั่วโมงครับเป็นชั่วโมงเลยเป็นชั่วโมงว่าเฮ้ยอย่างนี้ยังไงต่อดีควรจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไหมควรจะไปหาหมอแผนกไหนดีเพราะหมอเองก็ยังไม่กล้าฟันธงว่าเป็นอะไรแต่แค่บอกคร่าวๆได้ว่ามีปัญหาเรื่องทับเส้นแน่ๆแต่ตรงไหนเนี่ยไม่รู้นึกภาพไหมครับพอพี่หนึ่งนี่คือตอนนี้คือเยอะมากผลจากการทำกายภาพวันนั้นถูกไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
อืมเป็นเพราะเราไม่รู้อ่ะ
ทำเอง ทำเองโดยพลการ
อืม วันนี้ก็เลยพี่หนึ่งเลยเป็นผู้เสียสละมากที่วันนี้มาเตือนมาบอกใช่ไหมครับแล้ววันนี้หลังจากฝังเข็มไปเป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้นครับ เดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
เดินได้สะดวกมากขึ้นเนาะอ่าฮะ
ครับ อ่า มันทำให้ชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิต อ ดีขึ้นครับ มีคน
คืออย่างน้อยมันเดินได้
ใช่ครับ
อ่า
เดินได้ เดินไปซื้ออาหารเพื่อจะมาทานเองโดยที่ไม่ต้องรบกวนคนอื่น
อืม
ทำให้ชีวิตดีขึ้นครับ
อืม พอยคือมาวันนี้ไม่ได้ต้องการหายแค่ต้องการเดินได้
เออ
<laughs> เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเป็นยังไง ใช่ไหมครับคือพอยต้องการแค่เดินได้วันนี้หมอก็เลยช่วยเออทำให้อย่างน้อยคือให้เดินได้แหละแต่ถามว่าตอนนี้เป็นอะไรพูดตรงๆว่าหมอเองก็ยังไม่กล้าฟันยังไม่กล้าวินิจฉัยแต่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับหลังแน่ๆแต่เป็นไม่รู้จะส่วนคอหรือส่วนหลังอะไรก็ได้เพราะว่า
ใช่ครับ
อาการถ้าถามหมอก็คือค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับ
อืม นะฮะเอาไว้จะจะเตือนอะไรกับคนที่ดูแบบว่า <laughs> ไม่เข้าใจการรักษาอะไร คืออยากให้พี่หนึ่งบอกเตือนจะได้ไม่มีคนอื่นเป็นเหมือนเป็นวิทยาทาน
ก็ ใช่ครับผมก็ฝากไว้ให้เป็น
หัวใจรัวๆพี่หนึ่งด้วยนะทุกคน
เป็นข้อคิดนะครับผมอย่าอย่ารักษาเองโดยที่ไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นครับโปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคุณหมอทุกท่านอย่างคุณหมอซันด้วยครับที่เป็นที่ปรึกษาอย่างยิ่ง
อืม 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 <laughs> ยินดีครับยินดี
รักษาผมให้สุดยอดเลยครับ
อืมครับวันนี้วันอ่าครับครับขอโทษครับ
ครับ ครับเอ่อผมฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณคุณหมอซันด้วยครับผมครับ
โอ้ขอบคุณมากครับไม่วันนี้พี่หนึ่ง คือบางทีหมอซันพูดทุกคนอาจจะไม่เชื่อแต่หมอซันวันนี้มีคนไข้จริงๆที่เพิ่งเกิดเหตุจากการทำกายภาพที่แบบ เอ่อไม่รู้ไม่สอดคล้องกับโรคที่ตัวเองเป็นแล้วทำให้อาการมันแย่ลงวันนี้ก็เลยออกมาเตือนมาบอกทุกคนครับว่าเมื่อคุณจะรักษาโรคอะไรก็แต่ให้คุณเลือก เวลาหมอรักษาเมื่อกี้ยังเลือกพี่หนึ่งฟังว่าหมอต้องรักษากับหมอที่ดีที่สุดกับหมอที่เก่งที่สุดแล้วก็กับโรคที่ถูกต้องที่สุดมันจะไม่รักษาแบบคำทางไปไม่ได้กินยาก็ต้องถูกให้มันดีที่สุดสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคุณต้อง make sure ก่อนว่าคุณเป็นอะไรกันแน่แล้วต่อไปรักษายังไงมันก็หาย นึกภาพไหมซึ่งวันนี้หมอก็ให้การบ้านพี่หนึ่งไปหาคำตอบมาว่าตกเป็นโรคอะไรแน่เพื่ออนาคตหมอจะได้ช่วยได้แม่นยำกว่านี้แต่วันนี้อย่างน้อยวันนี้พี่หนึ่งกลับมาเดินได้หมอก็ก็ดีใจมากๆแล้วเหมือนกันโอเคครับวันนี้ก็ฝากกันไว้ตรงนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับหมอซันนะครับก็กติกาคือเหมือนเดิมครับมากกว่าการรักษาคือการดูแลด้วยหัวใจครับกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพี่หนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ